น่าจะ easy นะ กูอยากได้เหล็กค้างกดค้างปุ๊บแล้วเข้า
น้ำ เหี้ย
scope มากกว่าถ้าได้รู้สึกว่ากูจะ god มากๆเลย
เกมนี้มันไม่น่าจะมีมั้ง
เมื่อกี้ที่กูยิงมันไม่ตายเพราะกูไม่ได้ขึ้น scope ด้วยกูกดค้างไว้อยู่ไม่เชี่ยก็มันไม่ถนัดไอสัตว์มันต้องกดคลิกเดียวเพื่อขึ้น scope ไงไอ้เหี้ยอุตส่าห์ยิงตาตัวหนึ่งอีกตัวแม่งเข้ามารู้สึกว่าเสียงตีนเกมนี้มันเบามากไม่รู้ทำไม
ไม่ใช่ ใช่
กูได้ยินอะได้ยินตอนมันมาใกล้ๆอะ
มันได้ยินแค่นั้นแหละมัน
กูก็เลย เปลี่ยนปืน
ไม่ได้ดังเหมือนเรนโบว์ไอ้เหี้ยจะเริ่มแล้ววะ
ไม่ไหวไอ้เหี้ยเฮ้ย เริ่มแล้วเหรอวะทำไมไวจังวะ
เริ่มไวชิบหายเลย
นายตัวมึงรีบนะไอ้เย็ดเค AK ใครแย่ง AK กูไปนะไม่ส่งปืนเลิกดิ
เอาเริ่มเลยเหรอ
เลิกปืนดิ
เริ่มเลยเหรอ
เอาเริ่มแล้วเหรอวะ
เริ่มแล้วเนี่ย
เริ่มเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้แต่งเหี้ยอะไรเลยกูนึกว่ามันแค่เอามาเล่นๆแต่งก่อนแต่งแป๊บหนึ่ง
โอเคกูพร้อมแล้ว วู้วู้
เจ็ด
ไอ้สัตว์โอ้โห
ไอ้เหี้ยเจ็ดตาย โอ้ยเหี้ย
สวย
ไม่เท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ตายว่ะยิงแค่ไหน
อีกตัวหนึ่งกูโดนเก็บ
สวย assist ว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บในโกดังเจ็บในโกดังเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บปีนเข้าเลยปีนเข้าเลยยิงไม่ได้เลยเย็ดเค
เปลี่ยนปืนได้ไหมเนี่ย มันไม่ใช่ปืนกลอ่ะไม่ถนัด
โอ้โหโดนตรงนี้เหรอไอ้เหี้ยเอามันดันมา
ไอ้
ไอ้เหี้ยแม่งดีดจังวะ
ยังดีเลยสัตว์
เฮ้ยเหี้ย อยู่กูตัวนึงสัตว์
ตาย
แอซิดเหรอ
นั่นยิงไหนลูกตรงนั้นอะข้างหน้ามึงอะ
ไหน
ข้างหน้าเลยข้างหน้ามึงเลย
ได้แล้ว
ได้ไหม
ได้
สวยเพื่อนเฮ้ยมีตัวนัดมีตัว ตาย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 
เดี๋ยววะ เอาเลย ในโกดังในโกดัง
โกดังโกดังโกดัง
ควยโดนปูนไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงกูสองตัว
ตาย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 ตรงชุดแต่งตาย
เจ็บมากตัวหนึ่งเจ็บมากในโกดังเจ็บมาก
ชุดเหลืองอยู่นี่
ไหนวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์สองตัวสองตัวสองตัว
เจ็บเจ็บฝั่งนู้นเจ็บฝั่งนู้นเจ็บ
ไอ้เหี้ยขา98ไอ้เหี้ยเค โอ้โหเหี้ยกูสเปรย์ไม่ได้ว่ะ เหี้ยเอ้ย กูดันให้ ในกำลังตายตรง ไอสัตว์ยิงตั้งนานยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยแม่งอึดจังวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยทีละเสือออกมาพีกูยังแม่
ตาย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 ดันเลยดันเลยดันเลยตามมาแล้วตามมาแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยแพ้ว่ะ
โอ้40กูตายน้อยอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยฆ่า8ตาย6ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นโคตรแบกเลย
ใช่ไงไอ้เหลืองอะ
มันมีคนไปฆ่า20เลยเหรอไอ้เหี้ย
เสื้อเหลืองอะเสื้อเหลือง
ไปอุ้ยก็สนุกดีนะ
เออกูว่ามันกว่าเยอะเลยนะได้ยิงคนด้วยอะ
เออ เอาวะเราต้องฝึกฝนด้วยเราอาจจะกลับไปเล่นเรนโบว์เก่งก็ได้นะ
เหรอ เหรอแต่เรนโบว์พีคไวมากเลยนะ
เพราะตอนเล่นเรนโบว์ครั้งแรก เล่นครั้งแรกเรนโบว์กูก็ใช้ได้อะเจนนะ
เข้ากระดังเข้ากระดัง กระดังเสื้อขาวไม่เว้ย ยังคงวัดกับกูอยู่ไอ้สัตว์
เป็นไงก็ first blood ไปก่อนแล้วกันนะครับน้องๆ
หลังแทงหลังแทงน้ำหลังแทงน้ำไปหลอยให้หน่อยเข้ากระดังไปหลอยให้มันหน่อย
หน้ามึงเหรอ
แล้วเข้าแล้วอ่ะ
ดันเลยดันเลยดันเลยดันไปดันไปดันไป
ได้อยู่ได้อยู่
เจ็บมากนัดไปเลยนัดเจ็บมากมันยิงไม่โดนนัดไปเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยหลังมาลอยได้ไงวะ
เอ้าไอ้เชี่ยหลังไอ้สัตว์
โกดังมีระวังซ้ายมึงอะเจ๊
ตายขวาตายขวาตายยิงซ้ายหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ยซ้าย สวยเพื่อนสวยซ้ายมันชักปืนกับกูเลยนี่หว่าไอ้สัตว์
ไป
ตายตายซ้ายตายซ้ายตาย ใครเล่นสไน เจ็ดแม่ขนาด QBC ยังดิดม้าเลยสัตว์
โอ้ยคิววีซ่าต้องใช้ระยะใกล้เท่านั้น
คุมไง
มันลั่นไวก็จริงแต่ damage ระยะไกลหมาไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เจ๊อีกแล้วเหรอ
ตาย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 กดดังตายอยู่กดดังตายอยู่เฮ้ย
ไอ้เจ๊เจ๊
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยิงโดนติดกล่อง เฮ้ย มาให้หน่อยดูปล่อยให้หน่อย
อุ้ยอุ้ย
ในโกดังตัวนึงอะ
อยู่หน้าตัวหนึ่งระวังด้วย
เจ็ดแม่แท็กไม่โดนไอ้สัตว์ ตายตัว
ตายภายในตาย โง่ไอ้ควายสไนสู้ M4 กูไม่ได้ไอ้เหี้ย
อู้หู
วู้ใจเว้ย
ไอ้ติ๊กอีกแล้วเหรอวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่กูยิงวัดมันไม่ได้เลยว่ะไอ้สัตว์มันยิงหัวกูอย่างเดียวอ่ะ
อะไรกูอยู่ข้างหน้าป้อมมัน
เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ หลัง หน้ามึงเลย
ตาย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 
โอ้โดน มีวิ่งมาด้วยเหรอ
โกดังยังมีอีกโกดังอ่ะ
โอ้เกือบตายละมีตัวนึงเกือบตายละ
ตาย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 
เออได้ assist ละไอ้เหี้ย
กูก็ assist ด้วยนะ
เชี่ยเลือดไม่เหลือพักก่อน โอ้โหไซก้าไอเย็ดเค
จริง
กดดังมีไซก้าตัวหนึ่งนะตายยังวะ
ได้ยังเฮ้ยเฮียมาโผล่มาเลย
ตาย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 
อ๋อยิบหายเลย
ตาย คงไม่มีไซก้ามาชาร์จกูนะ
อ้าวมันมีรีเลือดด้วยเหรอ
มีมันเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ฮะ
ถ้าเราไม่โดนยิงนะถ้าเราไม่โดนยิงอ่ะมันจะรีเรื่อย
อ๋อเพิ่งรู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกดดัง3ตัวกดดังเยอะมาก เข้ากดดังเลย ตาย
เอ้ยโกดังตัวโกดังตัว เก็บ
ตายเหรอตายเหรอใช่เหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างโกดังก็มีอีกไอ้สัตว์แป๊บนึง
โอ้ย
เยอะเลยนะข้างโกดังอะ
เยอะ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 
ข้างซ้ายโกดังซ้ายโกดังมีเยอะกูดูขวาก่อน
โอ้ยนี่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 
ระวังสายมือมึงอะนะสีฟ้า
เห็นแล้ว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 
ไอ้เคนสีฟ้า
ขวาโกดังตาย เข้าเลยชาร์จเลยตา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 ยมีอีกนะมีอีกนะซ้ายโกดังอะ
ซ้ายโกดัง
รีเลือดก่อนไอ้เหี้ย
เออรู้แล้ว
เออน่าจะหมดว่ะ
ได้หมดแล้ว ว่ามันเซฟแล้ว
โอ้ยิงสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย สวย
เฮ้ย เอ๊ะ
สอง
กูสเปรย์ไม่ถึงไอ้เหี้ยระยะไกลเกินกูสเปรย์ไม่ได้
ปิด
โอเค
โอ้
เกม
เย่
เจ็ดล้านไอ้เหี้ย
เอาเหรอเอา
เอาไว้เหี้ย
เฮ้ยกูโดนนัดสุดท้ายพอดีเลย
จี ซี่ไอ้สัส
เอ้ยกูตายน้อยกว่า
กูรู้แล้วลืมเอาเหี้ยอะไรมาไอสัตว์ลืมเอา scope มา
ตัวหนึ่งใกล้ตายละ
ฮะ สวยเพื่อน
เปิดบัตร
โอ้เพื่อนละอ้าวโดนลอยสองคนเลย เพื่อนแม่งลาดเฟิร์สคิวกูไอ้แม่เจ็ด
โอ้ย scope แรก เอ้ามาทำตรงนี้ล่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยคน
ตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวยัดมึงยิงตัวตายไหม สวยสวยนะ
ไม่ตาย
โอเค
กูตายเอง
กูเลือก scope มาไอ้เหี้ย
เอ้ยไปซ้ายตัว
อ่ะฮะ
กดดังมีกดดังมี
เคลื่อนไปขวาแล้วเคลื่อนไปขวาแล้ว
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย
ผมพระอะไรวะเย็ดแม่
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตายพลิกมายิงด้วยเจ็บมากอะ
เจ็บเลยกู ต้องเอาปืนกลมาหน่อยแล้วเฮีย
อะไรสัตว์ว่าแต่เอเค
โอ้เอ้า
กำลังกี่ตัววะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายมันไม่ตายแต่มันมาหล่อยกูตายคืออะไรวะ
เชี่ยเวกเตอร์ไอสัตว์แม่งรูดมันเลยเหี้ย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยนัดซ้ายกระดังเจ็บมาก
เออเก็บได้ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ตัวที่กูต้องการ <laughs> เวกเตอร์เวกเตอร์เวกเตอร์ตัวเวกเตอร์นั่นแหละตัวนั้นแหละเจ็บโคตรเจ็บอะ
เอาเหรออ้าว ไม่รู้
เวกเตอร์ไอสัตว์เวกเตอร์เวกเตอร์ตายนะ
เอ้ยโกดังมีตัวหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห ตัวโกดังตัวหนึ่งอะออกโกดังมาแล้วอยู่ซ้ายโกดัง เข้าเลยเข้าเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะแม่งยิงไม่ตายได้ไงวะ
ตาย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 
โอ้โดนหล่อยไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมฟังเสียงตีไม่รู้เรื่องหรือว่าเอาจริง
เหมือนกันเลย โอ้โหไอ้เชี่ยโคตรโง่เลยกูตอนนี้
เฮ้ยเอ้ย
เจ็ดแม่เอ้ยกูกดคลิก
เวกเตอร์เจ็บเวกเตอร์เจ็บเวกเตอร์เจ็บ
กดขวาค้างอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยิงดิยิงดิเจ็ดยิงดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะกูสู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้
กูเจ็บ กูเจ็บกูเจ็บหนัก โอ้โหแม่งเอ้ย
พี่มุดหล่อยกูเฮ้ยสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะสองตัว นัดดัน
สองข้าง
เวกเตอร์ตายเวกเตอร์ตายไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยคนละตัว
เออ เฮ้ยมา
ตาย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 เวกเตอร์ตายแล้วเวกเตอร์ตายแล้วดันเลยดันเลย
เฮ้ย ยังไม่มาวะดู
ตาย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 
เฮ้ยเวเตอร์ ไอ้เจ๊ระวังหลัง
ตาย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 กำลังตายหมดกำลังตายหมดดันได้ดันได้ดันได้
เฮ้ย
เวกเตอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเวกเตอร์ไม่ตายได้ไงวะมึงทำบุญมาด้วยอะไรวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มันลูดเลยทีเดียวเลยเว้ย เวกเตอร์ เอ้าเฮีย เอ้าไอ้เฮียมืดมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเจ็ด
พี่มืดมาจากไหนกูกำลังมันเลย
เหี้ยเอ้ยแม่งตานี้แม่งโคตรเหี้ยเลยโดนหล่อยอย่างเดียวเลยสัตว์
ตอนนี้ timing อุบาทมากเลยว่ะเฮ้ย
เย็ดแม่ใครโอ้โหไอ้เหี้ย stealth kill อะเย็ดแค่
<laughs>
แม่งยืนเล็งกูเออเลยสัตว์กูไม่เห็น
ไม่มีใครดันซ้ายเลยปิงมันด้านขวาได้ไหมกลัวลึกไปว่ะเฮียกูดันมาเนี่ย
โอ้โห QBZ โคตรดีเลยพวกมันเล่นกันได้ไงวะตาที่แล้ว
ตายตายตาย
โอ้รักแท้แพ้เวกเตอร์อีกแล้วเฮ้ยกูแพ้เวกเตอร์ระยะนี้ได้ไงวะ
โกดังตายโกดังตาย โกดังตายมันจะดันได้ตัว
เอ้ยด้านหน้าด้านหน้า
ตาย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 
ไอ้เจ็ดมึงโหดจังวะวันเนี้ย
ตาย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  โกดังเยอะจังวะ
เฮ้ยเพื่อนเล่นแบรี่หรอ
ใช่มันเล่นเหมือนเดิมอะ
เหมือนเดิมอ่ะ
ซ้ายโกดังตายลง
มันคนละคนกับตาที่แล้วนะ
ทำไมตายที่แล้วมันดูโหดจังวะ
ไม่มันคือคนตาแรกเลยเว้ย
หรอ
เออตาแรกไง
กลางๆเลยฮะ ตัวปิวดิไอ้เหี้ย กูมูฟนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งมาจากไหนวะ ชิบหายแล้วกูตายแปดแล้วตอนนี้
โอ้โหเสื้อแดงเจ็บมากปิง
ไอ้เหี้ย
คิดอีกแล้วไอ้เหี้ย กูลอยให้ จริงจังไม่ได้พวกมึงไม่เห็นกูเนี่ย อุ้ย นี่มันนะ
นั่นไง
มิด สวยตาย สามตัวเท่านั้น
เอ้ย
ตายไหม วู้
โอ้ย โอ้ตอนนี้ก็พอใช้ได้แล้วเนี่ย ถือว่าไม่น่าเกลียดเป็นกลาง
พอไหม นันทวัฒน์กู
เอ้ยกู
พอยังหรือว่าไง
อ๋อแล้วเฮีย
เจอกันไปละไอ้สัส